การตรวจคัดกรองทารกในครรภ์เนี่ยปัจจุบันทำได้ 2 วิธีครับ คือ 1 คือการตรวจคัดกรองโดยใช้เครื่องอัลตราซาวด์ครับ อัลตราซาวด์จะมีความแม่นยำในการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมและความผิดปกติต่างๆเนี่ยโดยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 40-60% วิธีที่ 2 คือการเจาะเลือดตรวจนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีการตรวจหาตัว DNA ที่อยู่ในเลือดแม่เนี่ยซึ่งมีความแม่นยำได้ประมาณเกือบๆ 100% ครับ การตรวจ NIPT เนี่ยตัว NIPT เนี่ยย่อมาจาก Non-Invasive Prenatal Testing ก็คือเป็นการตรวจเลือดมารดาเพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงของดาวน์ซินโดรม วิธีนี้เนี่ยสามารถตรวจประเมินความเสี่ยงของโครโมโซม 5 คู่ด้วยกันครับ คือโครโมโซมคู่ที่ 13 18 21 แล้วก็โครโมโซมเพศคือ XY วิธีนี้เป็นวิธีการตรวจที่ปลอดภัยนะครับไม่มีความเสี่ยงแท้ง และมีความแม่นยำสามารถตรวจความเสี่ยงของมารดาตั้งแต่อายุครรภ์น้อยที่สุดคือ 9 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับวิธีนี้เนี่ยเป็นการตรวจวิเคราะห์ปริมาณสาร DNA ของแม่เด็กทารกในครรภ์แล้วก็รกนะครับถ้าตรวจพบว่ามีโครโมโซมคู่ไหนมากเป็นพิเศษเนี่ยตัว test เนี่ยก็จะสามารถวิเคราะห์แล้วก็แปลผลมาว่าหญิงตั้งครรภ์คนนั้นเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงของโครโมโซมคู่นั้นครับส่วนโครโมโซมคู่อื่นเนี่ยเราอาจจะสามารถวิเคราะห์ได้แต่อาจจะไม่ได้แม่นยำมากเท่ากับโครโมโซม 5 คู่หลักนะครับใครบ้างที่ควรจะตรวจ NIPT นะครับแนะนำให้ตรวจทุกคนนะครับสำหรับหญิงตั้งครรภ์โดยเฉพาะคนไข้ที่มีอายุมากกว่า 35 ปีนะครับมากกว่า 95% ของทารกดาวน์ซินโดรมเนี่ยเกิดจากคุณแม่ที่มีอายุมากครับส่วน 5% เนี่ยอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ส่วนคุณแม่ที่มีอายุน้อยกว่า 35 ปีถึงแม้จะมีโอกาสที่จะเกิดดาวน์ซินโดรมน้อยกว่าแต่ก็แนะนำให้ตรวจครับเนื่องจากก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดดาวน์ซินโดรมได้ทุกคนครับ ครับสำหรับการเตรียมตัวมาตรวจ NIPT นะครับเป็นการตรวจที่มีความแม่นยำเกือบ 100% นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับเนื่องจากเราเจาะเลือดเฉพาะมารดาเพราะฉะนั้นความเสี่ยงต่อลูกเนี่ยถือว่าไม่มีเลยหรือว่าเป็น 0% เลยนะครับการเตรียมตัวการตรวจนะครับก็คือคุณแม่ไม่จำเป็นจะต้องอดน้ำงดอาหารสามารถมาเข้ามาตรวจได้เลยนะครับยกเว้นคุณแม่ที่มีประวัติได้รับเลือดมาในช่วง 1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ควรที่จะเลื่อนการตรวจออกไปเนื่องจากเลือดที่รับมาเนี่ยอาจจะมีผลรบกวนการตรวจ NIPT ได้ครับเนื่องจาก NIPT นี่มีความแม่นยำในการตรวจสูงนะครับซึ่งถ้าเกิดผลออกมา negative เนี่ยคุณแม่ก็มั่นใจได้เลยครับว่าโอกาสที่ลูกจะเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยน้อยมากน้อยกว่า 1% นะครับส่วนถ้าผลออกมาเป็น positive เนี่ยแนะนำให้ตรวจเจาะน้ำคร่ำที่อายุครรภ์ 16 สัปดาห์วิธีการตรวจ NIPT เนี่ยเป็นแค่วิธีการ screening นะครับซึ่งมันมีโอกาสเกิดผลบวกลวงได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่คุณแม่เนี่ย มีภาวะตั้งครรภ์แฝดแล้วเด็กทารก1คนเนี่ยเสียชีวิตหรือว่าสลายตัวไปในอายุครรภ์น้อยๆนะครับตัวเด็กที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็จะมีเศษส่วนของ DNA ที่อาจจะมารบกวนการแปลผลของการตรวจ NIPT ได้นะครับอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็คือคุณแม่ที่มี ความผิดปกติของโครโมโซมหรือว่าอาจจะมีเรื่องของเซลล์ผิดปกติยกตัวอย่างเช่นเซลล์มะเร็งซ่อนอยู่นะครับซึ่งวิธีนี้เป็นการตรวจหา DNA รวมระหว่างแม่แล้วก็ลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผลอ่านมาว่าผิดปกติเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความผิดปกตินั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมแม่ก็ได้ส่วนกรณีสุดท้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือ กรณีที่โครโมโซมของรกและโครโมโซมของเด็กในท้องเนี่ยไม่ตรงกันนะครับซึ่งศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่าเป็น confined placental mosaicism นะครับโมซาอิกก็คือมีความแตกต่างของโครโมโซมของรกและเด็กครับหมายความว่าการตรวจเลือดหรือตรวจ NIPT แล้วผลออกมามีความผิดปกติอาจจะผิดปกติเฉพาะรกส่วนเด็กในท้องอาจจะปกติก็ได้ทั้งหมดนี้เนี่ยฮะจะต้องตรวจยืนยันในการตรวจน้ำคร่ำที่อายุครรภ์ 16 สัปดาห์ซึ่งเป็นการตรวจหาโครโมโซมของเด็กโดยตรงครับ ทำไมจะต้องตรวจ NIPT ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เนื่องจากโรงพยาบาลกรุงเทพมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจและการแปลผล NIPT ที่ทันสมัย มีผู้ชำนาญการเฉพาะทางทางด้าน genetic ในการให้คำแนะนำปรึกษาทั้งก่อนการตรวจวินิจฉัยและหลังการตรวจวินิจฉัยเพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยรับทราบและรู้แนวทางในการดูแลรักษาต่อไปหลังจากที่ทราบผล NIPT แล้วครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะทำให้คนไข้สามารถมั่นใจเมื่อมาตรวจ NIPT ที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับ